สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นอยู่ที่บ้านร้างนะเจ้า อันนั้นก็จะเป็นบ้านร้างนะเจ้า บ้านร้างหลังใหญ่ อันนั้นเพิ่งร้างได้ 2-3 ปี๋นะเจ้า แต่ก็เฟิร์นบ่ได้ไปถ่ายเนาะ ว่าเฟิร์นหื้อดูว่ามันอยู่ใก้กั๋นบ่ดายเจ้า เนี่ย ก็มันก็อยู่เนี่ยเนาะ บ้านร้างอีกหลังนึ่งก็จะอยู่นี่นะเจ้าเนี่ย เดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูเนาะ ตรงนี้ก็จะเป๋นตี้ห้วยก่ำนะเจ้า เนี่ย มันก็จะเป๋นบ้านร้างเนาะ นะเจ้า เนี่ย บ้านหลังนั้นนะเจ้า จะเป๋นบ้านร้าง ก็ติดๆ กั๋น ห่างกั๋นบ่กี่เมตรนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นบ้านห้วยข้าวก่ำนะเจ้า พอดีเฟิร์นขับรถผ่านมาเนาะ เจ้า เฟิร์นก็จะถ่ายหื้อดู แต่หลังนี้นี่ เฟิร์นหันมาตั้งเป๋น 6-7 ปี๋แล้วนะเจ้า ก็บ่หันมีใผมาอยู่นะเจ้า นะ ตรงนั้นก็จะเป๋นตี้ทำงานของ อบต. ห้วยข้าวก่ำนะเจ้านะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป๋นโรงงานนะเจ้า นะ เจ้าก็บ่ฮู้เนาะว่าบ้านร้างหลังนี้เป๋นจาใดเนาะ เฟิร์นก็บ่ฮู้ดอก เขาบ่ฮู้ว่าเจ้าของเขาไปไหนอี้เต๊อะ นู่นน่ะ หลังนู่นน่ะ หลังนู่นก็เป๋นบ้านร้างนะเจ้า เปิ้นเพิ่งร้างได้ 2 ปี๋ ตังในปุ้นก็มี ปุ้นตังในปุ้นก็ร้างนะเจ้า เนี่ยเจ้า แต่เขาปลูกเข้าไว้ก็บ่ฮู้ว่าเป๋นอะหยังร้างเนาะ แต่ก็เฟิร์นหันมานี่ 2 ปี๋แล้วน่ะ เอ้ย 5 ปี๋ 6 ปี๋แล้วนะเจ้าเนี่ย ก็บ่ฮู้ว่าเป๋นอะหยังร้างน่ะ เนี่ย จะเป๋นโรงงาน แล้วก็บ่ใจ้โรงงาน ก็จะเป๋นบ้านคนเนี่ยเจ้า เนี่ย หลังคาก็ผุหมดแล้วนะเจ้า แต่เฟิร์นก็บ่ฮู้ว่าเป๋นอะหยังร้างเนาะ เนี่ย อุ้ย สุมาเต๊อะ นะเจ้า ก็กระเบื้องตกแตก อ่ะ เฟิร์นมาอยู่นี่ได้ 7 ปี๋ ก็ยังหันอยู่เนี่ย ก็บ่หันว่าเป๋นจาใดนะเจ้า บ่หันว่าเจ้าของเขาจะมา แต่ว่าจะเป๋นอู่ซ่อมรถแต่ก็บ่ใจ้ แต่เฟิร์นถ่ายหื้อดูเนาะ มันก็บ่ไก๋กั๋นนักนะเจ้าน่ะ ก็จะอยู่น่ะ ติดกับเขต อบต. ห้วยข้าวก่ำ พอดีเฟิร์นขับรถผ่านมา สาธุเจ้าตี้เจ้าทาง สุมาเต๊อะเด้อ เนี่ย ก็ร้างเนาะ น่ะ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป๋นอะหยังร้างอีกเต๊อะ บ่ฮู้ประวัติ ก็อยู่ๆ เฟิร์นขับรถผ่านมา เฟิร์นหัน เฟิร์นก็เอามาหื้อผ่อ แต่เขาก็กั้นก๋ำแพงไว้นะเจ้า เขาก็กั้นก๋ำแพงไว้เป๋นจั่นหมดว่ะ แต่มันฮกมาได้ ก็น่ากลัวอยู่นะเจ้า <laughs> แต่ก็บ่เป๋นหยังเนาะ มันใก้บ้านคน เนี่ย มันก็จะมีอยู่สองหลังนะเจ้า ปุ้นหลังนึ่ง ปุ้นหลังนึ่ง ตี้ร้าง ตังในปุ้นก็หลายหลังอยู่นะเจ้า เพราะว่าตรงนี้มันก็ มันเป๋นเขตของโรงงานเนาะ หรือว่าไอ้เขาสร้างไว้หื้อคนงาน หรือว่าจะใดเฮาก็บ่ฮู้นะ นะเจ้า ก็รอบบริเวณรอบข้างก็จะเป๋นทุ่งนาเขานะเจ้า แต่ว่าเขาบ่ได้มาทำนะเจ้า อันนั้นก็เป๋นทางหน้า ตรงไปตางปุ้นก็เป๋นจุน เป๋นอำเภอจุนเจ้า จากนี่ไปกิโลเดียว เนี่ยเจ้า เฟิร์นก็จะถ่ายหื้อดูเนาะ ปุ้นนะเจ้า เขตบริเวณเขตสุดปุ้นนะเจ้า ปุ้นนะ เนี่ยเจ้า ก็หันเขาเอาผ้าอันนั้นมานั่นหั้น ผ้าเหลือง เนี่ยเจ้า เจ้าตี้เจ้าตางเอ้ย เฟิร์นมาถ่ายคลิปทำยูทูบเด้อ อย่าไปทักไปท้วงกั๋นเด้อ เนี่ยเจ้า นี่ก็จะเป๋นบ้านร้างเนาะ เนี่ย เฟิร์นจะถ่ายหื้อดูเนาะ ปุ้นก็ร้างนะ ปุ้นในปุ้น ปุ้นในปุ้นก็มีเนาะ บ้านร้าง แต่ว่าเฟิร์นบ่เข้าไปเนาะ หนทางมันจะเข้าปุ้นนะเจ้า เฟิร์นบ่เข้าไปอะ มันลึกแล้วก็มันมืดละ มันจะค่ำละ คลิปนี้ก็เฟิร์นขอจบเต้าอี้ละเจ้า จบตี้บ้านร้างนี่นะเจ้า อยู่ตี้ห้วยข้าวก่ำนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ฮับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา จะใดก็กดไลก์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า เฟิร์นก็จะบ่เข้าไปเนาะ จะยืนอยู่ตวยเนี้ย มืดละ เดี๋ยวเฟิร์นจะปิ๊กบ้านละ